โอเคครับผมก็ต้อง
Chegou a hora,
ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยครับ
solta o som.
วันนี้ผมก็จะมาขายรหัสในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ อ่ะ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักแฟนเพจผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ เออ ก็จะเติมประมาณ หก ขั้นนะครับ หก ขั้นนี้ก็จะเติมขั้นละ สามร้อย นะครับ สาม สาม อ่า สามคูณหกไปเลยนะครับ สามคูณหก สิบแปด นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วเรามาดูโปรไฟล์ อันนี้ก็จะเป็น คิวเดท มีของสถิติการเล่นนะครับ ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับผม เออ มันก็เล่นตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้วนั่นแหละ อ่า คลิปนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อหรือว่าอะไรนะครับ เพราะต้องอยากขายรหัสนี้มากเลยนะครับผม อ่า รหัสนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม เอาไปแต่งเท่ เอาไปแต่งอะไรก็แล้วแต่เลยครับ ได้หมดเลย นี่นะครับ มีประมาณนี้เลย อ่า ก็จะมีเป็นเซตนี้ด้วยนะ นี่นะครับผม มีของอะไรเกม Free Fire มีหมดเลยนะครับผม อ่า มีของอะไรแบบนี้หมดเลยนะครับผม ใครที่ไม่ซื้อนะครับ ก็ไม่ต้องมาทักมาป่วนนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่อยากขายรหัสนะครับผม ก็ผมรับราคาร้อนนะครับ ไม่ใช่แบบว่า ตอนแรกผม ผมจะบอกอะไรให้ฟังนะครับ ตอนแรกบอก อืม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วพอ พอโอนเสร็จแล้วบอกพี่ ผมบอกหนึ่งพันห้า ผมก็งงเลย เออ ก็มีประมาณนี้ มีลูกแก้วด้วยนะครับผม มีบัตรเปลี่ยนชื่อสามใบนะครับ เปลี่ยนชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับผม อ่า บัตรเปลี่ยนชื่อนี้ก็จะรวมกับราคาในนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเก้าร้อยบาทนะครับ มีชุดก๊อตจิมีอะไรเต็มเลยนะครับผม มีกล่องมีอะไรหมดนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนตัวละครกันเลยนะครับผม มีก็มีอาร์ล็อกนะครับ ก็ดูตามที่ผมถ่ายคลิปเลยนะครับผม อ่า นี่ก็จะมีประมาณนี้ คู่หูนะครับผม คู่หูก็จะมี ก็มีนี่นี่กับนี่นะครับผม สองตัวแล้วนะครับ สามนะครับ สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า ขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โบลิ่งนะครับผม โบลิ่ง เออ คอลเลกชันนะครับ ในส่วนคอลเลกชันก็จะมีสกินปืนประมาณนี้เลยนะครับ อ่าผม นี่ครับ ก็จะขายประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับผม นี่นะครับ ท่าเต้นก็มีประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากมารู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามว่าเชื่อมอะไรแบบนี้ก็ ก็ทักเฟซผมมาได้เลยนะครับผมนะ เออ ไอส่วนพวกพื้นหลังอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผม แล้วขั้นนะครับผม อ่า ขั้นก็จะมีประมาณนี้ ก็สิบห้า สิบหกขั้นนะครับผม อ่า ในส่วนเรื่องบัตรสร้างห้องนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งใบนะครับผม อ่า มีอยู่หนึ่งใบนะครับ อ่า สำหรับชุดผู้หญิงนะครับผม เราก็ลองมาดูกันเลยนะครับผม ในส่วนชุดผู้หญิงก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ่า เราก็จะแต่งอะไรของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม อ่า แต่ผมขอไม่แต่งเป็นชุดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม ผมขอแค่มานี่ให้ดูนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผม นี่ มีประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะเลื่อนไวเกินไปนะครับ อ่า รหัสนี้ขายในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักแฟนเพจมาได้เลยนะครับ ชื่อทรงหมอยซื้อขาย ไอ ดี เกมนะครับผม อ่า รองเท้าก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วชุดกล่องอะไรก็มีเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาอยู่ในเรื่องของสกินอาวุธเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ มารอบที่สองนะครับ สกินอาวุธนี่ก็จะมี เอ ดับเบิลยู สามกระบอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับว่า หนึ่ง สอง สาม นะครับผม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด นะครับผม สามเก้า สี่สิบ ก็มีประมาณนี้เลย สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม นะครับผม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ก็มีทั้งหมด สี่สิบแปด หรือว่าถ้า ถ้ารวมทั้งหมดก็จะเป็น ห้าสิบ ขึ้นนะครับ ในสกินอาวุธของเรานะครับ ก็จะมีไอวอล มีอะไร มีสกินปืนหลายๆอย่างนะครับ ที่ทุกคนอยากได้นะครับ ก็จะมี เอ็กซ์ เอ็ม แปด อัตราสองนะครับผม อ่า สำหรับใครที่อยากซื้อนะครับ ก็ทักแฟนเพจมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย